สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการลงเพลงบนนาฬิกา HUAWEI Watch Fit สาม นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆของทาง HUAWEI ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ รุ่นที่ลงเพลงได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ยกเว้นตัว Fit หนึ่งนะครับ แล้วก็ จี ที หนึ่ง ที่ไม่สามารถลงเพลงได้นะครับ รุ่นอื่นๆลงเพลง เราก็สามารถที่จะฟังเพลงจากนาฬิกาได้เลย เอาหูฟังบลูทูธมาต่อวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะครับ คราวนี้คำถามที่คนมักจะถามบ่อยๆก็คือว่าลงเพลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมมาลงให้ดูกันนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์อีกคำถามหนึ่งคืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเนี่ยสามารถที่จะได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยไหมนะครับ ลงเพลงได้เฉพาะ Android นะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับ iOS หรือว่า iPhone ยังไม่สามารถที่จะลงเพลงบนนาฬิกาได้นะครับ คราวนี้วิธีการลงเพลงก็คือการซิงค์จากตัวแอปสุขภาพ HUAWEI Health ไปยังนาฬิกา หรือเป็นการลักษณะการส่งบลูทูธนั่นแหละฮะไปที่นาฬิกานะครับ คราวนี้ก็วิธีการนะครับก่อนที่จะไปวิธีการ เดี๋ยวผมแนะนำแอปแอปหนึ่งก่อนนะครับ แอปนี้ผมจะลง detail ไม่ได้เยอะนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนนะครับ โดนแบนเพราะว่ามีการบอกแนะนำแอปนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้มันสามารถที่จะโหลดได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่พูดละกันนะครับ แต่ให้ดูนะฮะแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆตัว HUAWEI Health เห็นไหมครับ แอปสีเหลืองๆนะครับ ลองดูกันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะฮะ หรือว่าพิมพ์คอมคอมเมนต์ก็มาสอบถามได้นะครับ ผมกลัวช่องผมปลิว โดนเตือนไปสองครั้ง อีกครั้งหนึ่งช่องปิดถาวรเลยนะครับ คือในส่วนของตัวแอปตัวนี้มันสามารถที่จะโหลดเพลงได้หมดเลยนะครับ ทุกแหล่งดาวน์โหลดเลย อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรใช้งานง่ายนะครับ แต่ผมไม่แนะนำละกันนะฮะเดี๋ยวบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัวเครื่อง HUAWEI นะฮะ โหลดแอปตัวโหลดโหลดเพลงเนี่ยได้จากตัวแอป Gallery เลยนะครับ ดูชื่อไว้นะฮะโหลดได้จากแอป Gallery เลย แต่ถ้าเป็นตัวฝั่ง Android ค่ายอื่น ให้เข้าเบราว์เซอร์ Chrome หรือเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปเข้าไปก็จะเจอเลยนะครับ จะไม่มีใน Play Store นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้นะครับวิธีการนะครับที่เราจะลงเพลงเนี่ยเราก็ไปที่ตัวแอปสุขภาพนะครับ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์นะฮะ หลังจากนั้นก็บางเครื่องมันจะมีคำว่าดนตรีขึ้นมาที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แต่ผมที่ต่างว่าไม่มีผมแตะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนมาหาคำว่าดนตรีนะฮะ แล้วก็จะเจอคำว่าจัดการเพลง ผมก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวก ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็ไปเลือกเพลงจากโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลย ผมเลือกโฟลเดอร์นะครับผมแหล่งผมดาวน์โหลด ผมดาวน์โหลดมาจากตรงนี้ผมก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการได้เลย ผมยกตัวอย่างเช่น ผมเลือกเพลงนี้นี่ฮะ แล้วก็กดหรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเรามีเพลงเยอะๆนะครับ ลองเลือกทีละ สิบ ยี่สิบ เพลงก็ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะการส่งมันเป็นบลูทูธนะครับ มันจะช้านะฮะ ก็ส่งทีละ ห้า เพลง สิบ เพลงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเลือกให้ดูหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ อันนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ติ๊กถูกมุมบนขวานะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะ transfer นะครับเพลงไปยังในส่วนตัวนาฬิกา ตอนนี้กำลัง transfer ไปอยู่นะครับ ในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งเพลงนะครับ ก็จะเป็นเพลงตัว Dream is Possible นะครับ ก็เป็นเพลงมาตรฐานสากลนะฮะของทาง HUAWEI เลยจะมีทั้งในโทรศัพท์แล้วก็นาฬิกาเลยนะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้ขนาดเพลงเดียวนะครับยังใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเลือกทีแบบว่าเยอะๆก็ใช้เวลานานกว่านี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครใช้ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยให้เราทำการยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับกับในส่วนของตัว iPhone ก่อน แล้วก็มาเชื่อมต่อกับเครื่อง Android โดยใช้ HUAWEI ไอ ดี หรือว่า Account เดียวกันกับ iPhone นะครับมาเชื่อมต่อ ลงเพลงให้เรียบร้อยกับก่อนกับเครื่อง Android นะครับแล้วก็กลับไปเชื่อมต่อกับเครื่อง iPhone นะครับ อันนี้มีวิธีเดียวนะครับสำหรับ iOS นะครับยังไม่มีวิธีอื่น ส่วนหูฟังบลูทูธนะครับรุ่นไหนที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาได้ เชื่อมต่อได้กับทุกรุ่นเลยนะครับ เท่าที่ผมมีนะครับทั้ง HUAWEI ทั้งตัวของเอ่อ Xiaomi ของอะไรถูกๆนะครับ Honor อะไรเงี้ยที่ผมมีนะครับได้หมดเลยนะฮะ ส่วนมากไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในการเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาก็คือได้ทุกยี่ห้อทุกค่ายเลยหูฟังนะครับเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบแปด แล้วฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เพลงก็ไปอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเพลงซ่อนไม่หานะครับที่ผมลิงก์เข้าไปนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูที่ตัวนาฬิกา ที่ตัวนาฬิกานะครับผมขออนุญาตโฟกัสหน้าจอนิดหนึ่งอ่ะที่ตัวนาฬิกานะครับ ให้เรากดปุ่มเม็ดมะยมหนึ่งครั้งนะครับ นะแล้วก็เลื่อนลงมาผมเลือกเป็นรายการนะครับ มันก็ต้องเลื่อนแบบนี้นะครับ เพราะว่าตารางผมไม่ชินนะฮะ แล้วก็หาคำว่าเพลงแต่เข้าไปนะฮะมันจะมีสี่เพลงเห็นไหมฮะ อ่าแต่เข้าไปดูกันนะครับ อ่ะโทษนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ย้อนกลับก่อนนะย้อนกลับก่อนมีอยู่สี่เพลงนะครับนี่ครับเพลงนะครับ เราก็เลือกฟังได้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ผมขอเบาเสียงนิดนึง อ่าโอเค แล้วก็ออกได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธเชื่อมต่อตรงไหนนะครับ อันนี้รู้วิธีลงแล้วนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่านะครับ นะแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวบลูทูธ แค่นี้เองนะครับเขาก็จะค้นหาหูฟังที่อยู่ใกล้เคียงให้อ่ะเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อหูฟังผมให้ดูนะครับ เป็นตัว FreeBuds สามนะครับอ่ะผมลองกดค้นหานี่ฮะ ปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อุปกรณ์ก็จะขึ้นมาที่ในส่วนของตัว นาฬิกานะครับ เราก็เลือก select เชื่อมต่อเลยเห็นไหมฮะ FreeBuds สาม ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกแตะเชื่อมต่อได้เลยแค่นี้นะครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาหูฟังใส่หูแล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะครับวิ่งออกกำลังกายก็ไม่ต้องพกโทรศัพท์ไปด้วย กลับมาค่อย sync ข้อมูลการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของตัวการลงเพลงบนนาฬิกา HUAWEI Watch Fit และก็รุ่นอื่น HUAWEI หลักการเดียวกันเลยครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ถูกใจนะครับ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ ก็ที่หายไปนะครับก็เลี้ยงลูกนะครับ ลูกน้อยนะครับ ลูกเริ่มขวบหนึ่งเริ่มแบบว่าเริ่มรู้เริ่มอะไรมากขึ้นนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำนานเลยนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ บวกกับงานยุ่งเราด้วยนะครับ ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้เยอะที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ